อ่ะพ่อลิงแม่ลิงทั้งหลายนะจ๊ะ นะปีวอกนี่เวลาเราพูดถึงเราก็จะนึกถึงสัญลักษณ์แห่งความกระฉับกระเฉง อยู่นิ่งไม่ได้ มือไวปากไว ใจไวด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะวอกที่เกิดพ.ศ. 2511 อายุ 56 ย่าง 57จ้ะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิดอ่ะต้นสัปดาห์มาก็ดีเลย ได้รับข่าวดีเจ้าชู้หรือเปล่า ประตูเงินเนี่ยราหูล้วงทรัพย์นะจ๊ะ ระวังคนคิดลบนะ มาอยู่ใกล้ๆ สัปดาห์นี้จ่ายเยอะเนาะปลายสัปดาห์จะได้รับข่าวดี มองหาอาชีพใหม่ มองโอกาสใหม่จะได้ มองหารักใหม่ก็มีโอกาสด้วยเหมือนกัน รักต่างวัย รักใหม่หรือคนที่ทำให้คุณกระชุ่มกระชวย แต่บางทีลูกเต้าหลาน ข่าวดีจากคนในครอบครัวก็ทำให้เราแฮปปี้ กลางสัปดาห์ไม่ค่อยดีเนาะ9 10 11ไพ่ราหูล้วงทรัพย์บางทีจะเจอคนจ้องจับผิด บางคนจะพูดเจอคนพูดจาให้ร้าย บางคนก็จ่ายเยอะ บางคนก็งานสะดุด ถ้าพูดถึงยอดขายการค้าขายกลางสัปดาห์ไม่ค่อยดี งานก็เช่นเดียวกัน บางทีจะเจอคนคิดลบงานไม่ก้าวหน้าแต่ปลายสัปดาห์โอเค นะคะ คนค้าขายพี่หวานก็มองว่าถ้าใครที่กำลังมองหาอาชีพใหม่ๆ หรือกำลังคิดจะหารายได้เสริมก็มีจังหวะในช่วงนี้เหมือนกันแหละ ค่อยๆดูให้ดีเนาะ นะคะ ไพ่ดีดวงดีใบแรกดีกับใบสุดท้ายดี พี่หวานก็มองว่าทุกอย่างมันโอเคแหละ เนาะเป็นไพ่บุคคลด้วย จะได้รับข่าวดี ได้รับโอกาสใหม่นะคะ จากใครก็แล้วแต่ ถ้าใครรอเงินขอให้ได้เงิน นะจ๊ะ ถ้าใครรอข่าวจากลูกเต้าหรือคนที่คุณรักก็ขอให้คุณได้ข่าว แต่มันก็จะได้ข่าวตามดวงนั่นแหละ โอเคจ้ะ ขยันนะคนค้าขายนะจ๊ะ สุขภาพกลางสัปดาห์ระวังจะไม่สบาย หัวเข่าขา ปวดหัวไมเกรน อาการแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอารมณ์เนี้ยเนาะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2523 นะคะ อายุ 44 ย่าง 45 จ้ะ ประตูปิด ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยจะสู้ดี ผื่นแพ้คันป่วยไม่สบายไม่อยากยุ่งกับใคร ตกงานพักร้อน บางคนก็ไปถือศีล บางคนก็ไปบวช บางคนก็ ยอดขายสะดุด แต่ถ้าทำงานคนเดียว โอเคนะ แต่ถ้าไปบวชโอเคนะคะ ประตูเงินโอเคจ้ะ ต้นสัปดาห์เหมือนจะเงียบเนาะ 9 10 11 โทรศัพท์ดังกระจาย อยู่ดีก็มีเรื่องมหัศจรรย์ อยู่ดีก็ได้ของ จะซื้อเองหรือจะมีใครให้ก็ว่ากันไปนะ อยู่ดีก็เจอคนถูกใจคุยกันรู้เรื่อง อยู่ดีก็มีคนเข้าใจเราอ่ะ ใบสุดท้ายล่ะ อุ๊ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ คนที่ชอบปฏิบัติ เป็นนักปฏิบัติ อันนี้ดีเลยนะ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่บุญ บุญช่วยจ้ะ <laughs> นะ บุญคุณบุญช่วยอยู่ไหนมาช่วยด้วย บุญดีบุญช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ งานกับเงิน เอ้ย ตำแหน่งเงินกับตำแหน่งรักเปิด เนาะ ถ้าไม่เปิดก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละ คุณจะได้รับข่าว คุณจะได้รับโอกาส อยู่ที่คุณจะเปิดใจรับหรือเปล่า คนที่ทำงานมาสักระยะหนึ่ง คุณจะเก่งขึ้นในเรื่องของการทำงาน คุณจะรู้ทางหนีทีไล่ คุณจะแฮปปี้และมีความสุข ถ้าตกงานจะได้งาน ถ้าติดขัดมีปัญหาเรื่องงานเรื่องการค้าขายกลางสัปดาห์เป็นต้นไปดีขึ้นจ้ะ เรื่องเงินก็เช่นเดียวกัน เนาะยืมเงินจะได้เงิน <laughs> รอเงินเก่ามีโอกาสที่จะได้เงินเก่าแบบไม่คาดคิด แต่จะได้จากสิ่งที่คุณหวังหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้เงินให้โชคให้งานให้รัก ก็ว่ากันอีกทีแต่ ดวงดีจ้ะ นะไพ่ดวงดีมาใบสุดท้ายนี่ว่าดีแล้วแหละแต่ดีมากดีน้อยเวลาตัวเองได้ไพ่แบบนี้เนาะดีตัวเองก็ว่าไม่ดีนะ นะคะอันนี้มีคนรักนะมีคนแคร์แต่เหมือนเราไม่ค่อยแคร์ใครสักเท่าไหร่เลยโสดมีโอกาสพบรัก พบรักกับคนใกล้ชิดพบรักกับเพื่อนสนิทพบรักกับคนที่ทำงานที่รู้จักกันมานานก็มี แต่บางคนถ้าอยู่กันมานานคุณจะเหม็นเบื่อแฟนมีแฟนเหมือนไม่มีน้อยอกน้อยใจกันเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย นะคะบางทีก็ไม่ได้ทำกันบ้านแต่มันบอกเอาไว้แบบนี้นะถ้ามีปัญหาน้อยอกน้อยใจกันอยู่พากันไปสวดมนต์ไหว้พระสักหน่อยได้ก็ดีส่วนใครรอลูก เอ๊ะบางที44แล้วยังอยากมีอีกหรือเปล่ามันเป็นโค้งสุดท้ายนะลองไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ นับถือดูนะคะอ่ะมาต่อเนาะ งานดีตอนท้าย เงินดีตอนท้ายมีโอกาสพบรักด้วยเนาะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2535อายุ32ย่าง33อ่ะปาร์ตี้เที่ยวแต่งตัวเก่ง <laughs> มันเป็นยังไงนะคะเนาะเจ้าชู้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่ ยกเว้นถ้าสัปดาห์นี้เป็นงานที่รักเป็นงานที่ชอบคุณจะแฮปปี้กับมันมากเป็นพิเศษ หลายๆคนก็ทำงานไปเหมือนเที่ยวไปอ่ะมีความสุขนะคะดูดิ ซื้อง่ายขายคล่องผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือตำแหน่งเงินประตูเปิดแต่เหนื่อยเหนื่อยกว่าจะได้เงินสักบาทกว่าจะได้เงินสักหยด นะคะ ไปสุดท้ายไม่ค่อยดี ระวังทะเลาะกับแฟนนะตำแหน่งครอบครัวคนรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่รู้คนในครอบครัวคนที่เรารักจะทำให้เราไม่สบายใจจะทะเลาะกันเรื่องเก่าหรือมีใครไม่สบาย ตัวเราเองอาจจะป่วยก็ได้ช่วงปลายสัปดาห์ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะ12 13เนี่ยไม่ค่อยสู้ดี แต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องขยันเนี่ยต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์ลุยเลยนะโดยเฉพาะเรื่องเงินถ้าอยากได้เงินเยอะๆต้องขยันให้มาก เนาะโดยเฉพาะคนที่มีค่าใช้จ่ายที่รออยู่ นะค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเรื่องสุขภาพเรื่องคนในครอบครัวถ้ามีรออยู่เนี่ยลุยเลย นะคะ ยอดขายจะ drop หรือเงียบช่วงปลายสัปดาห์คนทำงานประจำจะสะดุดจะเจอคนคิดลบหรือจะเจอปัญหาเรื่องเก่าๆเดิมๆทำให้งานไม่ค่อยเดินโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็ เอาเป็นว่าจัดการตั้งแต่ต้นสัปดาห์ให้เรียบร้อยดีไม่ดีเจอปัญหาแก้ไปทีละจุด นะคะเนาะโสดโสดไปก่อนนะส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าก็ ยังไม่จบนะคะ ระวังอย่าแช่งใครอย่าทะเลาะใครกับใครถ้ามีรักใหม่ๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ชอบสาบานเนี่ยอย่าไปสาบาน บางทีคำสาบานเก่าคำพูดเก่าของเราเนี่ยมันกลับมาทิ่มแทงหรือทำร้ายเราก็ได้เนาะแล้วมันไม่ดีในตำแหน่งความรักด้วยแต่ถ้าใครที่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถนอมน้ำใจกันเรื่องคำพูดนิดนึงช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะมาต่อจ้ะคุณที่เกิดพ.ศ. 2547 อายุ 20 ย่าง 21 นะจ๊ะ ใบที่1จ้ะได้ไพ่มองเงินทำเงินเก่งขยันเนาะบางทีก็ชีวิตดีสบายหรือกำลังคิดว่าเอ๊ะออกมาแล้วจะทำอะไรดีหรือจะหาของมาขายทำอะไรดีถือว่าเป็นจังหวะดีนะ บางคนก็มีอาชีพของตัวเองแล้วบางคนคุณพ่อคุณแม่ก็ support นะคะแต่จ่ายเยอะ งานกับเงินมันสวนทางกันนะ มันมองเห็นเงินแล้วแหละแต่บางทีมันมาแล้วมันจ่ายเยอะ หรือว่าต้อง เหนื่อยนิดนึงกว่าจะได้เงิน ตำแหน่งรักก็ถือว่าเปิดไม่ได้เสียหายอะไรมีดวงเดินทางเนาะ นะช่วงกลางสัปดาห์จะมีเรื่องวุ่นวายเรื่องคนมีปัญหาอึดอัดใจหรืองานค่อนข้างเยอะหรือบางทีคุณจะเจอคนคิดเยอะ นะคะคนค้าขายขยันนะ เป็นจังหวะดีเรื่องของการค้าขายใครกำลังคิดจะไปพูดคุยเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์หรือสมัครงานไปสมัครเลยมีโอกาสที่คุณจะ ได้งาน รวมไปถึงการพูดคุยเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการค้าขายเรื่องของอะไรก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้นะเรื่องผลประโยชน์เรื่องการแลกกันน่ะเป็นจังหวะ แต่กลางสัปดาห์ 9 10 11 ระวังนิดนึงนะคะประตูเงินมันปิดนะสัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะนิดนึงเนาะ หรือบางทีก็หมดเงินไปเพราะคนอื่น ประหยัดนิดนึงนะ จะมีดวงเดินทางได้รถใหม่ได้ของใหม่ ความรัก ระวังความหึงหวงความไม่เข้าใจ โสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางหรือมีคนเข้ามาหาคุณเพราะหวังในเรื่องของผลประโยชน์นะจ๊ะ เราจะมีอะไรให้เขาล่ะบ้านเรารวยหรือเขาจะอยากให้เราช่วยเรื่องอะไรหรือเราดูดีดูโอเคหรือเขาหวังในตัวเราก็ต้องระวังเอาไว้สักหน่อย เนาะอ่ะมาต่อนะจ๊ะ สุขภาพรวมๆพี่หวานมองว่าแข็งแรงดีนะ แต่ระวังพวกเส้นตึงเส้นยึด คุณที่เกิดพ.ศ. 2559 อายุ 8 ขวบย่าง 9 ขวบและ 2499 อายุ 68 ย่าง 69 จ้ะ อ้าว ระวังสุขภาพ หงุดหงิดใจร้อนข่าวไม่ค่อยดีทะเลาะอะไรกับใครไปแล้วหรือยัง ดูแลสุขภาพนะโดยเฉพาะคุณที่อายุเยอะแล้วเด็กๆก็อย่าเกรี้ยวกราด อย่าใช้อารมณ์ ระวังเรื่องเจ็บตัวนะคะนะดวงไม่ค่อยดีนะ วันนี้แหละ 7-8 นะคะ ตำแหน่งเงินเป็นยังไงตำแหน่งเงินยังโอเค โอ้ใบสุดท้ายได้ไพ่เดอะซัน ข่าวดีดวงดี อันเนี้ยเด็กๆเดินทางไกลสมหวังมีความสุขได้ของชิ้นใหญ่ลูกเต้ามาหา นะคะ เนาะป่วยมีโอกาสที่จะแข็งแรงขึ้น ไพ่เดอะซันมาใบสุดท้ายเนี่ยชีวิตใหม่โอกาสใหม่ชีวิตที่ดีโรงเรียนดีคุณพ่อคุณแม่ซื้อของให้ได้ของมีมูลค่าลูกเต้ามาหาหลานทำให้ชื่น ลูกทำให้ชื่นใจอารมณ์เนี้ยแฮปปี้ดีมีความสุขนะแต่ตัวเองต้องระวังเรื่องของ อารมณ์นิดนึง ถ้าอารมณ์ดีดีแทบจะทั้งสัปดาห์นะคะ นะแต่เตือนนิดนึงนะ เด็กๆเนี่ยต้องระวังเรื่องสายตา เรื่องระบบประสาทเด็กๆและผู้ใหญ่ด้วยสายตาความดันเนี่ยนะคะเป็นห่วงมากเป็นพิเศษ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะเป็นห่วงมากเป็นพิเศษสำหรับ ผู้สูงอายุทั้งหลายแต่68เนี่ยหลายๆคนก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะจ๊ะจะเดินจะเหินระวังนิดนึงเนาะ จะได้ของใหม่จะได้เดินทางไกลหรือจะมีลูกเต้ามาหามีความสุขเด็กๆบางคนเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศต่างแดนได้ของชิ้นใหญ่เอาตัวเองดวงดีอ่ะจะทำอะไรรีบทำเด็กๆถ้าคุณพ่อคุณแม่กำลังจะให้ย้ายโรงเรียนหรือกำลังเป็นจังหวะที่จะไปแข่งชิงทุนไปทำอะไรเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะให้ตั้งใจเนาะอ่ะ มาต่อจ้ะ อ่ะครบแล้วนี่ ไพ่ขึ้นมาดี <laughs> อ่ะสีเสริมดวงนะคะสีเหลืองเหลืองทองเนาะการทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะได้ไพ่ตึกถล่มมาเจ้ากรรมนายเวรก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะเติมน้ำมันตะเกียงปล่อยปลาหน้าเขียงเสริมดวงดีมาก นะห้ามใจร้อนนะสัปดาห์นี้เป็นการเสริมดวง เนาะ เลขตามหน้าไพ่1 9 3